ครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik พามาชมผักพื้นบ้านนะครับ ผักพื้นบ้านชนิดนี้คือผักแก่นขมครับ ผักแก่นขมหรือว่าผักด่างขมนะครับ ผักขี้ส้มขี้ขมครับ ผักพื้นบ้านนะครับ ผักด่างขมครับเขาเป็นผักที่เกิดในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ในช่วงฤดูหนาวครับ ผักแก่นขมครับ เขาเป็นผักพื้นบ้านอิสานนะครับ กินสดก็ได้ครับ ใส่แกงลาวก็ได้ครับ แกงใส่ป่านะครับ เป็นมีรสชาติขมเล็กน้อยครับ เป็นผักพื้นบ้านที่มีสรรพคุณทางสมุนไพรนะครับ ในช่วงฤดูแล้งเขาจะเกิดขึ้นมาตามริมน้ำนะครับ หรือว่าในไร่นาต่างๆครับ เขามีสองชนิดอยู่ด้วยกันครับ ชนิดส้มและก็ชนิดขมนะครับ เขาจะคุ้มดินอยู่จังซี่นะครับ ผัก ผักขี้ส้มขี้ขมครับ หรือว่าผักด่างขมนะครับ อีกชื่อหนึ่งก็คือผักด่าง ผักแก่นขมครับ ลักษณะต้นเล็กของเขาครับ คือนำไปทำแกงแล้วก็กินสดได้นะครับ ลักษณะต้นของเขานะครับจะแตกกิ่งก้านอย่างนี้นะครับ เวลาเรานำไปกินไปใส่ก็คือถอนทั้งต้นทั้งรากนะครับ ทั้งต้นทั้งรากกินได้เบิดครับ เขาเป็นพืชล้มลุกอายุปีเดียวนะครับ ผักแก่นขมครับ ผักแก่นขมครับ ใส่แกงใส่ป่านะครับ แกงลาวครับ แล้วก็กินกับส้มตำได้นะครับ กินสดครับ สรรพคุณของผักแก่นขมครับ ทุกส่วนของต้นครับ เป็นผักพื้นบ้าน มีสรรพคุณช่วยต้านมะเร็งในระบบทางเดินอาหารหรือว่าลำไส้นะครับ เป็นผักสมุนไพรช่วยบรรเทาอาการตัวร้อนเป็นไข้แก้อาการร้อนใน เป็นผักช่วยเจริญอาหารกระตุ้นน้ำลาย แก้อาการไอ ช่วยขับเสมหะนะครับสรรพคุณของเขา ผักแก่นขมครับยังมีสรรพคุณ ช่วยลดสารพิษในไตนะครับ ช่วยลดไขมันในเลือด บรรเทา แก้โรคเบาหวานนะครับ เพราะเขาช่วยลด ไขมันในเลือดนะครับ เป็นผักสมุนไพรช่วยบรรเทาอาการปวด ช่วยลดอาการแผลอักเสบด้วยนะครับ ผักขี้สมขี้ขมครับ ผักแก่นขมเขาจะมักขึ้นในช่วงฤดูแล้งอย่างนี้นะครับ ตามริมน้ำหรือว่า ตามไร่นาต่างๆนะครับ เป็นผักพื้นบ้านอีสานนะครับ พบมากในภาคเหนือและภาคอีสานนะครับ ครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik พามาชมผัก แก่นขมครับ หรือว่าผักด่างขมนะครับ เป็นผักพื้นบ้านที่มีสรรพคุณทางสมุนไพรนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ